ขณะนี้หมกหน่อไม้เฮาสุกแล้วนะหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะสุกแล้ว อาหารตะบานเฮาติดแล้วนะคะ กลับสวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้นะ บ่มีเวียกหยังมื้อนี้พาหาแนวกินอีกแล้วนะคะพอดีว่าเมื่อวานพอเฮาไปหน้าเนาะค่ะก็เลยได้หน่อไม้มาเล่นก็เลยเผาเล่นก็เลยว่าสิเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูเพราะเมื่อวานซื้อหมูมานะคะ ก็เลยออกมาเก็บยานางนะคะยานางในสวนเขาเองนะคะแต่เล่นพาเยอะมากแล้วก็งามมากนะคะ เนี่ยมีแต่ใบงามๆนะคะ เอาบ่หลายนะคะ เล่นเก็บบ่หลาย เอาใบแก่ๆเพิ่นหาเอาใบแก่ๆมันจังอันหน้ามันจังเขียวดีเนาะ จังสีก็ได้นะคะเนี่ยเครือเพิ่นสิเป็นเครือแบบนี้นะคะถ้าใครบ่เคยเห็นเนาะ เครือยานาง ที่เห็นแล้วเครือหนึ่งที่สิเอาเครือนี่แหละเรื่องกสิพ่อเลยนะคะ หลายคักเครือบักใหญ่นะ เนี่ย เห็นไหม โอ้พอดีแก่พอดีเอาเลยนะคะโอ้ตายตายตาย เออเนี่ยดึงเอาเลย ว้าว เนี่ย โอ้ เครือเป็นเหนียวเหนียวเด้อ เชือกอันยานางเครือเพิ่นนี่เหนียวเด้อลิ้นบ่ได้เอามีดมานำ โอ้ยเอาบ่ได้นะคะลิ้นต้องได้รูดเอานะ รูดเอาเลยรูดเอาเลย นี่เอาใบแก่ๆแบบนี้ เก็บยานางมันต้องเก็บใบแก่ๆนะคะมันถึงจะน้ำมันถึงจะเขียวนะคะ นะ ใบอ่อนๆมันนั่นน้ำมันบ่เขียว พอแล้ว ได้เป็นเยอะมาก
กันละงางละงางอยู่เฮ้ย
ขณะนี้ก็ทำงานกันเป็นทีมนะคะ
คืนนอนนี่เราก็มีอย่างไรอยู่วูน
มีแผนกห่อแผนกนอนเว้น
เฮ็ดมันดากบานๆแหน่
โอ้จักว่ามันบานมันบ่
มันเป็นอย่างดากมันบานมันเป็นเอียง
มันบ่งาม
บ่ได้กินน้ำดากมันดอก
มันแม่นอยู่
นี่สิได้กินหนอตอรอเจ้า
มายกมาเสน่ห์ข่อย
จังซี่
ทำงานกันเป็นทีมอย่างนี้ว่าล่ะ
เฮ้ยคือสั่นแน่ สิไปเฮ็ดเสลียงเฮ้ยมันก็เลยดากมันบ่งามเห็นบ่
วันสิเฮ็ดขาย
กินหลาย
งามหลายก็บ่กล้ากินเลย นี่เห็นบ่ได้ละสองหมก
คิดอยากมากอยากมาก ก็ลาบโพดก็ไปพอแต่ว่าให้ดอก
เดี๋ยวก็มันก็คือกัน
กินหลายก็อืดเนาะ
ข่อยบ่มัก
แต่มื้อเช้านี้
เนี่ย
ปิ้งใส่คือ
ตำแตก
ได้บ่
ย้อนบ่
เอาซ่อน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 นี่ซ่อนซ่อนซ่อน ซ่อน
โอ้ย นะนี่หมกหน่อไม้เฮาสุกแล้วนะหมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะสุกแล้ว สุกแล้วกะ ได้เวลานะคะไปนั่งกินข้าวอยู่ข้างเถียงนาน้อยเฮานะคะ สิพาซิมหมกหน่อไม้ ใกล้ปั้นข้าวแล้วนะคะต่อไปจะเป็นรายการซีมนะคะบัดนี้เฮาสิมาซีมนะคะหมกหน่อไม้ใส่หมูเด้อบัดนี้ ดิฉันเป็นคนปรุงนะคะแต่ว่าแม่เฮานะคะซอยกันห่อ ลิ้นบ่ถนัดเรื่องห่อใบตองนะคะก็เลยต้องให้แม่เฮานะให้แม่เฮาซอยจังหน่อย นี่เห็นไหมใส่หมูสามชั้นนะคะ อันนี้เป็นหน่อไม้สังไพรนะคะหน่อไม้สังไพรช่วงนี้กำลังออกหลายเพราะว่ามันส่วนมากมันจะออกช่วงหน้าฝนนะ เมนูหน่อไม้นะคะตอนนี้หากินได้ง่ายมากเลยนะคะ อยู่ไฮลิ้นกับบ่ค่อยหลายปานไหนนะคะส่วนมากหน่อไม้ไผ่สังไพรส่วนมากสิอยู่ทางหน้านะคะสิอยู่ที่อีกหม่องนึงนะ จับ ใส่น้ำยานางจักหน่อยนะคะใส่กะทิ ใส่หมูสามชั้น นี่แนะนำนะคะเฮ็ดหมกหน่อไม้พยายามให้ใส่หมูสามชั้นหมูติดมันนะคะ หมูติดมันนี่สิแซ่บถ้าใส่แบบมันก็แล้วแต่ว่าก็พูดถึงว่าก็แล้วแต่คนมักบางคนเขาเจ้าก็ย้านอ้วนจังซี้นะแต่ว่า ถ้าใส่หมูสามชั้นหมูติดมันน่ะมันจะแซ่บนะคะมันสิมันมันสิแซ่บ หมาก็อยู่ข้างๆ มาอยู่บ้านเฮา ได้กินแต่แนวแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวนี้อาหารร้านกับข้าวร้านอาหารกับข้าวภัตตาคารเนี่ยนะคะ ไม่ได้ใกล้ดิฉันเลยนะคะ กลับมาอยู่บ้านกินอาหารตะบ้านเฮาติดแล้วนะคะ ไปในเมือง ไปกรุงเทพกรุงไทยไปอยู่กับหมู่ไปในเมืองไปซื้อกับข้าวกินก็บ่แซ่บแล้วนะคะ สู้เฮ็ดกินเองเฮ็ดกินเองบ้านเฮา ใส่น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ แซ่บ เนี่ย อันนี้หมกหน่อไม้นะคะใส่น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ด้วยแซ่บนัวนะคะ น้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์ของลินนะคะใส่หยังก็ได้ใส่อะไรก็นัวใส่ยำใส่หมกใส่ออมใส่แกงออมน้ำแห้งนัวแห้งแซ่บนะคะการันตีความนัวความแซ่บ ไผบ่ทันได้สั่งไผบ่ทันได้ลองแนะนำให้ลองนะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ ความนัวไม่ปราณีใคร แซ่บโสตายนุ่งกันจนจากทุบคกนะคะ สุดยอด นี่ขนาดใส่หมกแล้วใหม่ยังแซ่บ นัว บักอย่างคักนะคะ นัวบักอย่างคักเลย อู้หู เสียดายเล่นใส่บักพริกร้อนหน่อยพูดนะ ปกติ ต้องใส่บักพริกร้อนหลายๆนะเพราะลิ้นเป็นคนมักกินบักพริกร้อนนะ แซ่บ ใส่บักพริกร้อน เห็ดข้ามแบบโปมๆโปมๆไปเลยนะคะเห็ดโปมๆไปเลย แซ่บ นัวๆๆสิบ่ทางปากข่อยตินั่น ใส่บักพริกร้อนไปด้วยนะคะ ผักอีตู ที่นั่งริมๆข้างนี่บ่แม่นหยังเนี่ยเล่นอยากให้เห็นบรรยากาศท้องทุ่งนาพร้อมค่ะ มันเข้าบรรยากาศเด้อ แซ่บ มื้อนี้อากาศดีดีอยู่สวนอากาศดีคือหยังนี่ สองหมกจะกินเบิดผู้เดียวเด้อบัดนี้ แซ่บแฮง บ่ได้กินหมกหน่อไม้แซ่บปานนี้แซ่บแบบนี้มาโดนแล้วนะคะ ไอ้เขามาเพิ่มแล้วนะคะ แซ่บ โอ้ยเสียดายใส่บักพริกล้อหน่อยโพดเนาะ ใส่บักพริกล้อหลายๆกิน ครับ บ่ผิดหวังอีหลี ไม่ผิดหวังจริงๆ ว้า เข้าเงย โป่มๆไปเลยนะคะ แซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ย แซ่บคักอีหลี ของบ้านเฮาอีหยังก็แซ่บ คำใหญ่ๆโป่มๆ กินโป่ม กินเบิดเกลี้ยงตับนะคะสองห่อสองหม้อ สองหมก ครับครับ แต่ยังได้เรื่องขอปิดคลิปซ้ำนี่นะครับ เมื่อนี้ขอปิดคลิปซ้ำนี่แซ่บแห้งเลิกเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งนะคะช่วงนี้หน่อไม้บ้านเฮากำลังออกหลายนะคะจังใดเมื่อนี้ลิ้นขอฝากน้ำปลาร้าลินดากาฬสินธุ์นะคะไผ่ป้าในร่วงลิ้นแนะนำให้ร่วงนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ